มาต่อกับเกม Pokemon Fire Red ครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปจับโปเกมอนสักหน่อยนะ หลังจากที่หายไปพักใหญ่นะครับ อันนี้คือถนน 22 นะครับ ตรงนี้บางคนอาจจะไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีโปเกมอนนะ เริ่มต้นเนี่ยเขาจะมีแมนกี้นะครับ คือบางคนเขาไม่ได้มาสำรวจตรงนี้นะ ก็ขึ้นไปด้านบนเลย ไปทางป่าโทคิวะเลย แต่ผมจะชอบมาสำรวจตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันจะมีนกแล้วก็จะมีเจ้าแมนกี้เนี่ยแหละ รวมทั้งนิโดรันตัวผู้และตัวเมียนะครับ ให้เราเอาไว้ใช้สู้กับหัวหน้ายิมที่1นะ หรือทาเคชินั่นแหละ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เอาโปเกมอนหญ้าหรือโปเกมอนน้ำเนี่ยนะครับ ในการเลือกเป็นตัว starter นะ อย่างผมเนี่ยผมเลือกฮิโตะคังเงะมานะครับ โอกาสที่จะชนะเจ้ายิมหัวหน้ายิมเนี่ยก็ค่อนข้างยากอยู่ แต่พอมาเป็นพอเขาเอามาเป็นเขาเอามาลงในเกม Boy Advance เนี่ย ปรากฏว่าฮิโตะคังเงะนะครับ มีท่าโจมตีเพิ่มมานะครับ เป็น Metal Claw นะ ก็เอาไว้ใช้สู้กับหัวหน้ายิมที่1ได้ แต่เพื่อความสบายใจของเราเนาะ ก็อาจจะต้องจับโปเกมอนที่เอาไว้สู้กับโปเกมอนหินได้ ไว้เผื่อไว้ก่อนสักตัวนึงนะครับพูดถึงในเกมตอนนี้ก็มีลุงคนหนึ่งนะครับเขามาสอนเราจับโปเกมอนนะ ซึ่งสำหรับมือใหม่เนี่ยก็ถือว่าช่วยได้ดีเลยนะ แต่อย่างเราเนี่ยเล่นมานานแล้วนะครับ เรียกว่าจับโปเกมอนจนมือโปรแล้วเนี่ยนะ <laughs> กล้าพูด <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่ถนนหมายเลข ตรงนี้คือถนนหมายเลข2นะครับ สมัยก่อนก็คือไม่ค่อยได้อ่านป้าย ไม่ค่อยได้สนใจอะไรเลยนะ พอเริ่มรู้ภาษาอังกฤษขึ้นนิดหน่อยเนี่ยก็เหมือนเขาบอกทริคในการเล่นเกมเยอะเลยนะ เอาไว้ว่าถ้าเล่นจบเมื่อไหร่เดี๋ยวจะลองมาดูว่าแต่ละคนในเมืองเนี่ยเขาพูดว่าอะไรนะครับ ค่อยมาเปิดเผยข้อมูลกัน ตรงนี้เทนนี่อะไร Trainer Trip นะครับ และตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยๆไปครับ ตรงนี้จะมี อันนี้เป็น mentor เป็นการ battle โปเกมอนครั้งแรกๆเลยนะ ต่อจากการสู้กับเจ้ากรีนนะครับ น้องเขาใช้บีเดิลนะครับ เป็นโปเกมอนหนอนพิษนะ เราอย่าปล่อยโอกาสให้เขาโจมตีได้ครับ เพราะเดี๋ยวถ้าติดพิษขึ้นมาต้องรีบไปโปเกมอนเซ็นเตอร์เลย เราก็ไม่อยากให้น้องเราติดโปเกมอนพิษปิด เราไม่อยากให้น้องเราติดพิษเนาะ ส่วนนี้คือคาตาปี คาตาปีเนี่ยก็คือเป็นหนอนธรรมดาเลยนะครับ พุ่งชนธรรมดาไม่มีพิษไม่มีภัยอะไร สามารถใช้โปเกมอนตัวอื่นในการโจมตีได้นะ แต่เราจะ ให้ฮิโตะคาเงะในการสู้นะ ซึ่งผมก็ไปฟาร์มเก็บเลเวลมาด้วยแหละ เพราะว่าถ้าเรามาฟาร์มในเกมแล้วก็ให้ทุกคนดูเนี่ยมันจะเสียเวลานะ เนื่องจากว่าการเล่นเกมโปเกมอนในแต่ละครั้งนี้ต้องใช้เวลาในการฟาร์มเยอะมาก นะครับ ผมก็เหลือแต่น้ำๆให้ เพื่อนๆได้ดูกันเลยละกันนะครับ เหลือน้ำอะไรล่ะ เอาเนื้อๆสิ <laughs> เนี่ยครับ คนลิ้นพันก็จะพูดอะไรแบบนี้แหละ น้องคนที่2นะครับ ใช้โปเกมอน3ตัวนะ ตัวแรกคือบีเดิลนะครับ อย่างเคยครับ เราเอาฮิโตะคาเงะสู้ก็ใช้ ไฟเอมเบอร์นะครับในการโจมตี ตัวที่2ของน้องเขาใช้บีเดิลอีกหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมเอายังไม่ใช่ <laughs> ได้ค่า XP นะครับ ตอนนี้เราเลเวล14 แล้ว ตัวต่อไปน้องก็ใช้บีเดิลครับ เดี๋ยวเราเอา ปอโปสู้แล้วกันนะปอโปจากถนน หมายเลข1หรือเปล่า ถนนเส้นแรกที่เราจับได้นะครับ ใช้ท่ากัสนะครับ พายุหมุนติ้วๆ อ้าวไม่ตายด้วย เฮ้ย อย่าเพิ่งติดพิษนะ โอเค คือถ้าติดพิษมาต้องกลับโปเกมอนเซ็นเตอร์ไง <laughs> ไม่อยากเดินไกลครับ เพราะว่าไม่ได้ซื้อไอ้แอนติโดสนะครับ หรือยาแก้พิษมาด้วยนะ สุดท้ายของน้องเขาคือโคคูนครับ เป็นโปเกมอนดักแด้ร่างพัฒนาของเจ้าบีเดิลนั่นเองนะ ซึ่ง น้องเขาไม่น่าจะใช้ท่าพ่นพิษเนาะ เราก็ใช้เจ้าป๊อปโปะในการสู้นี่แหละ ใช้ท่ากัดซ้ำไปอีกทีนึง ตูม เรียบร้อยครับ ชนะ Super Effective นะ ก็ได้ค่าประสบการณ์ไป 106 นะครับ ตอนนี้ป๊อปโปะเราเลเวล 11 แล้วนะ บายบายน้องเอ้ย แล้วเราก็ Trainer Tip ครับ เขาบอกว่าจากโปเกมอนถ้าเกิน 6 ตัวก็จะไปอยู่ใน PC เนาะใช่ไหม ผมแปลถูกหรือเปล่า <laughs> ไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือผมต้องเก็บเลเวลให้ สูงนะครับ เพื่อที่จะได้ดำเนินเกมไปได้ แบบไม่ติดขัดเนาะ ก็ถ้าเปิดมาแล้วผมเลเวลเยอะก็อย่าตกใจนะครับ ถ้าไม่ตายเราจะจับนะเจ้าตัวนี้ เรียบร้อยเลย Critical Hit ด้วย แม่ กะว่าจะจับให้ดูสักหน่อย เอ๊ะ ตรงนี้ สวัสดีจ้ะอ้าว ต่อสู้เฉยเลย มา ไม่กลัวครับ ดูซิว่าเขาจะใช้โปเกมอนอะไรบ้าง มี 3 ตัวนะ ตัวแรกคือเมทาพอนนะครับ เป็นโปเกมอนร่างพัฒนาของเจ้าคาตาปีนั่นเองนะ ถ้าภาษาญี่ปุ่นชื่อว่าทานเซลนะ โดนพิษไปเรียบร้อยเลย ต่อไปก็เป็นคาตาปีนะครับ แล้วก็เอาโปเกมอนเราสู้นะครับ เจ้าลัตต้าบ้างแล้วกัน ไปเลยเจ้าลัตต้า ตุ่ม ใช้คาตาปีสู้ใช่ไหม เรา Quick Attack เลย โอ้ Tackle ไปที่ โอ้ เรียบร้อยครับ Critical Hit ด้วย โจมตีติดคริด้วยครับ ต่อไป เราเอาป๊อปโปมาสู้ครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเขาใช้ตัวอะไรนะ เมทาพอร์ตอีกแล้วนะครับ ทานเซล คือไม่ต้องกลัวเลยครับ เขาไม่โจมตีเราอยู่แล้วนะ เขาจะใช้ท่าแข็งขึ้นตลอดนะครับ Harden นะฮะ ส่วนเราก็ใช้ท่ากัสเหมือนเดิมนะ พายุหมุนติ้วๆเลย <laughs> เรียบร้อยครับ It's super effective โอเค ได้ตังค์มา 94 บาท <laughs> ไปต่อครับ 94 บาทนี่ซื้ออะไรไม่ได้เลยนะในเกมเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าป่านี้จะมีปิกาจูด้วยนะ แต่เดี๋ยวผมค่อยกลับมาฟาร์มแล้วกัน ถ้าเปิดมาเจอปิกาจูก็แปลว่าผมจับได้แล้วนะ Trainer Trip นะครับ You can catch Pokemon that belong some else จับโปเกมอนได้โดยการใช้โปเกบอลนะ อ้าว เจอกันอีกแล้ว ตัวนี้คือ ใช้โปเกมอน 1 ตัวนะครับ ตัวเดียวเองเหรอ วีเดลนะครับ อ๋อ ตัวเดียวแต่เลเวล 9 โอเค แต่เราไม่กลัวครับ เพราะว่าฮิโตะครั้งนี้เราเลเวล 14 นะ ผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็โปเกมอนไฟนะ มันชนะธาตุโปเกมอนแมลงกับโปเกมอนพืชอยู่แล้ว ยังไงก็ป่านี้ก็คือเป็นง่ายๆสำหรับเราอะ แต่ถ้าเอาฟูชิดาเนะหรือซึนิกามิมาเนี่ยก็จะยากนิดนึงนะ คาตาปี ถ้าไม่ตายแล้วก็จะจับนะครับ เอ้ย จับไหมจับไหม ดี ไปเลย ไปโปเกบอลดีกว่า โปเกบอลเรามี 8 ลูกนะครับ ปุ้ง ติดไหม เรียบร้อยครับ เราได้คาตาปีมาร่วมทีมอีกหนึ่งตัวนะครับ คาตาปีนายเสร็จฉันแล้ว ไม่ตั้งชื่อครับ เอาชื่อ original แบบนี้แหละ โอเค ต่อไปเราก็จะขึ้นไป ที่โปเกมอนเซ็นเตอร์นะ ไป รักษาโปเกมอนก่อนนะครับ เพราะว่า โปเกมอนบางตัวเราก็ใช้ท่าไปเยอะแล้วนะ Tentative of Pokemon that ประมาณว่าเมื่อเราสู้จบแล้วเนี่ยก็จะมีค่า XP ให้นะครับ EXP นะ Welcome to Pokemon Center คุณจอยนะครับ ทำไมคุณจอย หน้าตาเหมือนกันทุกนี่เลย <laughs> โอเคครับ ก็ EP นี้เรา พาไปบุกป่าโทคิวะมานะ ก็เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะไปสู้กับ ยิมแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ